สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูบ้าน อยู่หมู่บ้านคันทรีแลนด์นะครับ บ้านท่ามะนาวนะครับ ขับรถข้ามทางรถไฟแล้วก็ยูเทิร์นเข้ามา ติดกับหมู่บ้านแสนรักนะครับ วิ่งตรงเข้ามาจะเห็นบ้านหลังมุมนี่แหละครับ สีชมพู นะฮะ ครับ หมู่บ้านเงียบสงบบรรยากาศดี นะครับ เนื้อที่ 75 ตารางวา นะฮะ มีสวนเล็กๆหน้าบ้าน นะครับ มีมะม่วง ทุเรียนหนึ่งต้น นะครับ มะนาว นะครับ นี่ครับ นี่โรงจอดรถ นะครับ นะครับผม ก็จะมาเจอห้องโถง เนื้อที่ 75 ตารางวา 2 ห้องนอนนะฮะ ห้องนอนแรก ห้องนอนนี้ นะครับ ครับ ห้องนอนที่สองห้องนอนนี้ติดกัน นะฮะ ห้องนอนกว้างขวาง แล้วก็ห้องน้ำ นะครับผม เนื้อที่ 75 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ ขายไม่แพงราคา 1,800,000 บาท ราคานี้รวมโอนให้ฟรี นะครับ เงื่อนไขราคา สนใจจริงโทรหาเจ้าของได้นะครับ 0866668174 0826962386 นะครับ